วันนี้เอาที่ตั้งกล้องแบบ Auto Face Tracking นะครับผมมันจะติดตามใบหน้าเราอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นตั้งไว้นิ่งๆ มันก็จะ move ตามเรานะครับ เดี๋ยวจะลองมา test ดูริมหาดบางแสนดูสิ ว่าจะใช้งานตอนไลฟ์สดจริงได้ดีแค่ไหน ไปดูกันเลย
คลิปนี้ค่อนข้างยาวนะครับ แต่ใครที่อดใจไม่ไหวก็ไปคลิกดูตะกร้าเหลืองไปซื้อกันได้เลยนะ แต่ว่ามีเทคนิควิธีการต่างๆ มาใช้แนะนำให้ดูด้วยนะ ดูกันยาวๆไปด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ตั้งกล้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเอาติดกับที่ติดตามใบหน้าเราแล้ว
มันเจอแล้วยัง อันนี้น่าจะเจอแล้ว อันนี้น่าจะเจอแล้ว รู้สึกมันจะหันตามเราแล้ว แต่มันอยู่ไกลอยู่นะ อ่ะอันนี้ก็ ตอนนี้เจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะ เมื่อกี้ตะกุกตะกากอยู่เพราะว่า ลอง test ดูไอ้ตัวที่ตั้ง ไอ้อะไรนะ Auto Face Tracking ไอ้ตัวนี้นะ จริงๆมันต้องเอาขาตั้งกล้องที่เป็นไม้เซลฟี่มาใส่ด้วย มันถึงจะ ตั้งสะดวกนะ เพราะว่าตอนนี้ผมไปตั้งอยู่บนพื้น ไม่ใช่พื้นตรงระเบียงตรงแหลมแท่น ลักษณะคือมันจะจับใบหน้าเราแล้วมันก็ตาม โอ้ไกลขนาดนี้ โอ้ไกลขนาดนี้มันยังตามอยู่ หาเราเจอไหมยังเจออยู่แต่เริ่มงงแล้วเพราะว่ามันอยู่ไกล รัศมีประมาณนี้อะ รัศมีประมาณนี้เขียวชัดเจนแสดงว่า กล้องอยู่ประมาณ กี่เมตรเนี่ยหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรประมาณสามเมตรหรือสี่เมตร แต่ถ้าผมไปไกลถึงโขดหินตรงนู้นมันอาจจะไกลไปอาจจะจับไม่ได้เนี่ยตอนนี้ยัง ตอนนี้มันงง เพราะมันอยู่ไกล ตอนนี้มันยังจับหน้าเราได้อยู่ เพราะว่ามันยังอยู่ใกล้อยู่ ตอนนี้มันเป็นสีแดงอยู่ไฟสถานะมันเป็นสีแดงมันคือหยุดนิ่งถ้าเราได้เฟรมที่เหมาะสมที่เราจะยืนพูดยืนคุยแล้วเราก็สั่งมันหยุดนิ่งไว้อย่างเงี้ย แต่ถ้าเราอยากให้มันเคลื่อนไหวตามเราต่อเราทำมือเป็นอย่างนี้นะสั่งด้วยมีมีคำสั่งอยู่สองแบบคืออันนี้หยุด สั่งมือ stop นี้นะคือหยุด สั่งให้มันตามเคลื่อนไหวตามเราสั่งนี้เห็นไหมสีเขียวแล้วตามเราแล้ว นะแต่ตอนนี้มันเป็นเสา มันเสาบังถ้าผมผ่านเสาไปนี่นะไม่รู้มันจะตามไปต่อไปฝั่งนู้นหรือเปล่านะเพราะว่าเสามันบังมันจะไม่เห็นหน้าผมอยู่แวบนึงอ่า ตามอ่ามามามาทางนี้ <laughs> เห็นไหมอ่าเห็นไหมเห็นไหมมันยังงงๆอยู่ถ้ามันผ่านเสาอย่างนี้นะ เห็นไหมมันก็จะตามหน้าเราตามแบบนี้ ถ้าผมตีลังกาเข้าไปบนน้ำตรงนู้นมันก็จะตามนะ ก็ อ่ะเล่ามาตั้งเยอะแล้วก็คือจริงๆก็ตอนนี้ก็จะรีบกลับไปทำงานทำงานต่อนะครับ ตอนนี้กำลังเขียนหนังสือไอ้ TikTok Shop นี่แหละ
อ่ะพูดถึง TikTok Shop แล้วผมพามาดูที่โต๊ะทำงานผมเลยแล้วกันนะครับ ว่าผมทำงานไปถึงไหนแล้วตอนนี้ก็ผมจะมีคอมจริงๆตอนแรกใช้เครื่องนี้นะ แต่ตอนนี้เอากลายเป็นเครื่องที่ไว้ดูทีวี ไว้ดูเปิดอะไรดูไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ทำงานก็คือผมอยากได้ยินเสียงอะไรเข้ามาเรื่อยๆผมก็จะมีคอมใหม่ตัวนี้มานี่จะเป็นคอมที่ไว้ใช้จัด art นะครับ ตอนนี้กำลังออกแบบหน้าปกอยู่นะครับผมแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งก็จริงๆไม่ใช่เครื่องหรอกอันนี้คือจอที่ต่อกับเครื่องตัวนี้นะครับผมอันนี้ผมก็จะเป็นมี browse ดูว่าไฟล์ไหนอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น หาเว็บตัวเว็บไว้ search หาข้อมูลนั่นนี่นู่นตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์เอกสารนะครับ ที่ดูว่าตอนนี้เรากำลังทำเรื่องอะไรอยู่เนี่ยตอนนี้อย่างเช่น หน้านี้ก็คือผมจะจัด art ไปด้วยนะครับ ผมอย่างเช่นอ่ะบทที่หนึ่ง ก็จะมีไอ้พวกนี้คือการจัดเรียงไปเรื่อยๆเลยนะ ผมจัด art ไปด้วยเขียนไปด้วยจริงๆดูดิตอนนี้มันก็ บางอันก็ยังเขียนยังไม่เสร็จเลยใช่ไหม หน้ายังโล่งๆอยู่เลอะเยอะเลยอ่ะแต่พอผมทำงานตันตัวหนึ่งผมก็จะมาทำอีกตัวหนึ่งอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็น หน้าปกซึ่งยังไม่ลงตัวก็เรากำลังจัดจัดไปเรื่อยๆนะครับผม ใครที่ สนใจก็เดี๋ยวไว้รอดูนะใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ส่วนใครที่สนใจ Auto Face Tracking ก็ดูตะกร้าเหลืองได้